Night, yeah. Now move the vinyl, bumping, jumping, boom shakalaka, yeah. Boom shakalaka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 .
เอาแล้วครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม Spirit X2 นะฮะกับฮีโร่ที่มีชื่อว่าน้องคีล่านะครับวันนี้ก็หยิบมาเล่นในตำแหน่ง jungle นะครับหลังจากที่นางเนี่ยถูก buff skill หนึ่งขึ้นมาใหม่นะก็ถือว่าเก่งมากๆเลยนะฮะคือต้องบอกเลยว่า main คีล่าหลายคนเนี่ยก็ต้องชอบมากๆเลยนะสำหรับ skill หนึ่งในการปรับครั้งนี้นะแล้วก็ วันนี้ก็จะมาเล่นสาธิต damage ของมันแล้วก็ การเดินเกมต่างๆนะครับ อันดับแรกก็มาฟาร์มที่ blue ก่อนนะ รู้สึกว่าเกมนี้มาหรอกน่าจะเป็นคน roam นะครับผมเด็กต้า offlane นะฮะ แล้วก็เป็นวิป ยืนเอฟโซดากอนกับฮายาเตะนะครับ แล้วก็มีมวยที่เป็นเลนกลางนะฮะ ต้นเกมก็ไม่มีอะไรครับ ผมก็แนะนำให้ฟาร์มไปก่อนนะ เทคนิคการเล่นคีล่านะ ผมก็ไม่ได้แบบเก่งอะไรมากหรอกครับ แต่ผมก็แบบมีเทคนิคเฉพาะตัวของแต่ละคนนะ ก็ สำหรับผมเนี่ยผมก็จะต้นเกมก็จะไม่เน้นบวกนะครับผมก็จะเน้นไปทางด้านของการฟาร์มแล้วก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะ อย่างเงี้ยก็มาแท็กกลางได้นะครับ เช็คต่อนะครับ โอเคก็ฟาร์มจบแล้วนะ ก็ต้องหาดูว่ามีอะไรให้ทำบ้างนะครับสำหรับว่าเลนล่างก็น่าจะไม่มีอะไรทำผมก็จะไป gank ที่ตรงกลางนะแต่ดูเหมือนว่าจะ gank ได้ในช็อตนี้ เดินมาปุ๊บเดินมาเติมล่างแน่นอน โอเคปั๊บ นี่ก็โห แรงมากนี่ฮะกด ulti นะล้างสถานะจากเฉียวเซียนนะฮะ โอเคมวยมาเติมนะมวยได้นะ ก็ได้มังกรต่อนะครับช็อตนี้ ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับต้นเกมถ้าเราเปิดมาสวยๆอย่างนี้ แต่ฮายาเรา first blood อ้าวเรียบร้อยนะฮะวิปโดนฮายาไป2ตัวแล้วนะแล้วก็ตีมังกรเสร็จก่อนนะแล้วค่อยไปช่วยข้างล่างนะครับเดี๋ยวต้องเอามังกรก่อนนะ โอเคมา โอ้รวบไม่โดนแต่มาหลอกไล่อยู่ ปาดให้เพื่อน มาโอ้แต่เดี๋ยวมาได้หรือเปล่าไม่รู้โอเค ได้อยู่นะมวยไถออก skill หนึ่งวิ่งกลับมาตามเงาโอเคเจ้ย เกือบตายนะเตียวเซียนมาเติม damage ทีหลังในนี้ไม่ flicker มานะถือว่ารอดไปนะโอเคแล้วก็ฟาร์มกันต่อนะเลือดเราน้อยนะคีร่าเนี่ยจะมี passive อย่างหนึ่งเลยก็คือ skill ติดตัวของนางเนี่ยจะมี passive เวทแวมไพร์นะหรือว่าดูดเลือดเวทนะครับ 20% นะติดตัวเลยนะตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะตอนเลือดน้อยก็ไม่ต้องกลับบ้านนะครับผมโอเคก็มาฟาร์มที่ blue กันต่อนะแต่รู้สึกเหมือนว่าข้างบนเนี่ยจะบวกกันหนักมากเลยนะเราต้องไปเติมไฟก่อนนะช็อตนี้นะแล้วก็ตี blue เสร็จปุ๊บแล้วก็ต้องวิ่งขึ้นไปข้างบนเลยนะโอเคกด ulti ไปครับวิ่งทะลุกำแพงไปนะเป็นคีร่าวิ่งเร็วอยู่แล้วไปแล้วฮะ กด skill หนึ่งไปฮะ ปั๊บ skill สองตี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 แล้วก็ skill สองทีหนึ่งเพราะว่าหลังจากที่ ulti เราหมดเนี่ยนะ ulti เรารีเนี่ยนะฮะ ถ้าสมมติว่า ulti เรา reset นะแล้วก็จะได้ skill 1กับ skill 2 re กลับมาด้วยนะฮะตอนนี้ก็มาแอบดูนะว่ามีคนทำอะไรมาบ้างนะแต่ว่ามวย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมวยใจเย็นโอ้มวยเล่นเราก็ต้องเล่นตามนะแต่มวยมีแข็งยังไงต่อแต่ว่ามวยไม่น่ารอดนะเราก็ต้องออกก่อนนะโอ้เยอะเกินมวยเมื่อกี้โดนปิด3ตัวเลยนะแต่เราน่าจะไม่รอดนะ โอเคนะ skill 2ออกมาปั๊บนี่หายตัวโอ้ยได้อยู่ ถือว่า skill 2ของคีร่าเนี่ยเป็น skill ที่สามารถหลอกคู่ต่อสู้ได้ดีเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็ต้องฟาร์มไปก่อนนะครับ โอเคมาฟาร์มต่อกันก่อนนะครับตอนนี้ก็ขอฟาร์มก่อนนะเพื่อนกันเลย <laughs> เมื่อกี้นี่โคตรแห้งเลยนะฮะ ดูเหมือนว่าเราต้อง ทำอะไรดีฮะช็อตนี้ต้องมาแถว creep กลางก่อนเอ้ยไม่ creep กลาง creep ล่างก่อนนะ เมื่อกี้มวยพายโยนนั้นเกือบตายนะนี่นะมี skill 2เป็นอมตะนะฮะโอเคก็ได้ creep ล่างมาปุ๊บ wave หนึ่ง เอามังกรไหม เฮ้ยแต่ลิสอยู่อ่ะ จะเอาเหรอโอเคเอาก็เอามาดิ เพื่อนมาช่วยเบิร์นนะฮะพอดีเพื่อนเดินมาแล้วก็ต้องเอานะฮะ เขาบวกกับข้างล่างอะ เราต้องไปเติมไฟปะไม่เอาดีกว่าเราต้องขอฟาร์มก่อนนะเราต้องเก็บเงินก่อนนะ จะโดดใส่ <laughs> โดดใส่อย่างเงี้ยเลยเหรอ เฮ้ยไปเอาโบไปเอาเยอะเกินออกมาโอ้ยไม่เอาซิกแซกเข้ากำแพงไปโอ้ยเกือบตายนะ อะไรวะแค่จะมาเอา creep กลางโหมาเอา creep กลางอย่างสันติทำไมต้องมาทำร้ายกันด้วย ก็อย่างที่บอกไปนะคีร่าไม่จำเป็นต้องกลับบ้านบ่อยนะครับเพราะว่า passive ของนางเนี่ยจะมีการดูดเลือดแวมไพร์นะ 20% ติดตัวนะตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมเลยนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะโอเคนะฟังมันก่อนปั๊บ creep สุดท้ายสวยมา creep กลางต่อนะเน้นรวยเน้นรวย เฮ้ยฟอร์เรนเบิร์ตายปะ โอ้โหลำโอ้โหไม่ตาย โอ้โหโดนติดอะไรนะสถานะ duel ของฟอร์เรน โหข้างล่างยับว่ะ เตียวเซียนแข็งเราเฮ้ยเดี๋ยวเอาเตียวเซียนได้นะเดี๋ยวเราวนกลับไปเอา มาโดนใส่หัวรวบปั๊บ skill 2ตีตีตีโอเคสวยมา เริ่มละเริ่มดีแล้วนะฮะ <laughs> เตียวเซียนนี่หายไปเลยนะเมื่อกี้นะ โอเคมากันต่อนะฮะตอนนี้เราได้มาทางด้านของสปุกกิมะกันแล้วนะฮะ จะดูว่าเขาจะเวทเราอ่ะเดี๋ยวมวย <laughs> อีกแล้ว เดี๋ยวเราต้อง มาคลิปล่างก่อนนะเราไม่มีไฟแน่นอนนะเพราะเราทำอะไรไม่ได้นะ ฮายาต้องมาเอาคลิปล่างนะผมว่านะเดี๋ยวผมก็ต้องเคลียร์ก่อนมันน่าจะอยู่มันน่าจะเดินอ้อมมาเอาคลิปล่าง อยู่ตรงมังกรอ่ะเชื่อผมดิ นั่นไงยืนรอเลยอะผมว่าละเดี๋ยวผมจะทำแกล้งเดินกลับนั้นผมก็จะเดินเข้าไปฆ่ามันโอเคอะ นี่กด ulti ไปแล้วกด ulti ไปแล้วเจอกูรวบเข้าหัว กดพันไป เรียบร้อยไม่รอดนะจริงๆนะมันเป็นจิตวิทยานะสำหรับการที่เราจะแบบว่าทำท่าเดินหนีกลับไปนะแต่จริงๆเนี่ยเขาก็จะคิดว่าเราเดินกลับไปแล้วจริงนะแต่เรายังไม่กลับนะเราจะเดินวนกลับมาฆ่ามันอีกเหมือนเดิมนะครับคือแบบมันสามารถแบบใช้กลยุทธ์ไอจิตวิทยาในใช้ได้นะในแรงในธรรมดาสามารถใช้หมดได้หมดเลยนะ ก็จะ ก็ต้องแบบนิดนิดนึงหน่อยนะฮะก็ต้องแบบอ่านใจคู่ต่อสู้ด้วยนะฮะแล้วต้องอ่านเกมแบบให้แบบดีๆหน่อยถึงจะทำได้นะ โอเคนะฮะ มากันต่อนะดูเหมือนว่าตรงกลางจะมี fight นะฮะยังไงฮะยังไงฮะเดี๋ยวเรากด ulti นะ กด ulti เอ้ยมันเห็นเรากด ulti ปุ๊บอุ้ยรวบฮายาไม่โดนผมไม่โดนมาเดี๋ยวผมอ้อมนะผมอ้อมนะผมอ้อมนะเดี๋ยวอ้อมหาเข้าอยู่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 ใจเย็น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 อย่าเลิกลั่งโอ้โหไอ้ stun โอ้ผมพลาดแล้วโอ้โห โอ้โหเรียวมะแทงผมไม่รอดว่ะ โอ้โหตาย โอเคมากันต่อนะเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะฮะเราก็ต้องกลับมาฟาร์มกันต่อนะผมโหเมื่อกี้เสียเลยนะฮะ จบกันนะฮะ เฮ้ยข้างล่างบวกกันอีกแล้วอะเดี๋ยวเดี๋ยวฮะเรียวมะป่าใช่ไหมเรียวมะเอาจัดว่ะเรียวมะมันเอาเยอะว่ะเดี๋ยวตีบูก่อนเดี๋ยวต้องวิ่งขึ้นไปนะฮะ เดี๋ยวใจเย็นหน่อยกันนะเพื่อนกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป เฮ้ยเพื่อนได้ว่ะสวยไปเลยมาแล้วฮะเฮ้ยเรียวมะมาดิเฮ้ยมันเรียวมะตายนะได้อยู่ โอ้โหเรียวมะไม่ตายอีกแล้วอะไรวันนี้มันไม่ตายกันโอ้โหมัน damage โอ้ยตายนะฮะมันรอดได้นะเมื่อกี้เดี๋ยวเราดักกันนี้ก่อนมันเดินมาน่าจะเดินมานะ นี่เจอแต่ฟอร์เรนอะอยู่ในพุ่มหน้าหรือเปล่าผมว่าอยู่พุ่มหน้านะเออไม่มี ชิบหายละมีคนมาปิดกูปะเนี่ยอลิสอีกแล้วอย่าลิสอย่าเดี๋ยวขอ buff แข่งนะขอเวท buff ก่อนนะมันจะเอาใช่ไหมเนี่ยอลิสเนี่ยมันจะเอาใช่ไหมมาดิมาดิจะเอาก็มา จะเอาใช่ไหมฮะไม่กลัวเลยใช่ไหมเนี่ยคีร่าเนี่ยไม่เคยกลัวเลยใช่ไหมเนี่ยสองฟอร์เรนอีกด้วยฟอร์เรนอีกด้วยมา double kill ไป double kill ไป มาเนี่ย <laughs> อย่างเกินนะคีร่าเริ่มรวยแล้วนะอย่างที่บอกไปนะถ้าเกิดเราฟาร์มเก็บเงินนะฮะเราก็จะสามารถแบบเล่นอย่างนี้ได้ถ้าเกิดเรารวยพอนะแบบว่าถ้าเกิดเราเอาแต่บวกอย่างเดียวนะเราก็จะไม่ได้เลยนะโอเคแล้วก็มาตัด buff นะครับตัดทรัพยากรของฝั่งตรงข้ามออกนะจะทำให้ไอป่าฝั่งตรงข้ามแบบเล่นยากมากๆเลยนะถ้าเกิดไม่มี creep นะฮะ ก็ถ้าตัดได้ก็ตัดไปนะน้องๆฮะ โอเคนะ ulti cooldown แล้วนะเดี๋ยวผมจะหาจังหวะเล่นเตี่ยวเซียนนะช็อตนี้ผมว่าน่าจะฆ่ามันได้อยู่นะโอเคนะด้วยความที่ผมเกิดของเกิดนะผมจะฆ่ามาแพงไปฆ่ามันนี่ไงนี่ไงเหยียบหัวไป <laughs> ตายเลยนะโคตรแรงเลยนะเป็นไงล่ะฮะโอ้โหอย่างแรงอ่ะ ultimate ไปแล้วนะฮะฆ่าไป7-1แล้วนะ มาตอนนี้เนี่ยได้ทางด้านของ Dark Slayer แล้วนะฮะ ก็ต้องรอดูก่อนนะครับว่าเพื่อนจะเล่นไหม เดี๋ยวต้อง คอยพยายามดัน creep นะฮะดัน creep ให้สูงๆนะครับผม แล้วก็ค่อยดักฆ่านะครับ โอ้ โหอลิสเกือบตายนะ อย่างแรงอ่ะ ตัด buff ก่อนฟอเรนเอาฟอเรนได้นะ โอ้สวยโอ้แต่เราไม่น่ารอดว่ะทุกคน โอเคปล่อยมังกรทันนะยังปล่อยมังกรทันอยู่ก่อนตาย มาเอาใหม่นะครับตอนนี้เนี่ยของ item ผมใกล้เต็มแล้วนะครับผมจะออกเป็นเกาะเกิดนะครับที่สุดท้ายนะฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตายเลย เฮ้ยเอาต่อเนี่ยตายได้เนี่ยอลิสต่อ สวย เฮ้ยฮายา โอ้โหมันรอดว่ะ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเบลคีปล่างขึ้นมานะน่าจบเกมได้อยู่ เงินโหรวยเลยอย่างเงี้ย แต่ต้องตัดอีก wave หนึ่งนะ creep ล่างต้องเอาอีก wave หนึ่ง มาผม ulti ไปเลยฮะเดี๋ยวรอล้วงแผงหลังนะครับ ไปฮะ เล็งฮายา สวยฮะโอ้โหโคตรแรง เป็นไงการล้วง carry แบบไม่ถึง1วิอะตายอะ carry ไม่มีที่ยืนอะผมบอกให้อุ้ยเดี๋ยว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 โดดข้ามแผงปึ๊บฟึบ ไม่รอดว่ะ เจ้าเลียวมะโง่แกทำให้ฉันดูแย่ไม่นะ โอเคนะเดี๋ยวตีบูไปก่อนนะแล้วเอาของนะแล้วก็น่าจะจบเกมได้เลยนะรอบนี้น่าจะจบได้แบบ easy เลยนะ เอาของกันเพื่อนเอ้ย แม่งเอ้ยโดนเลียวมะเสียบดากไปนะเมื่อกี้ โอ้โหอยากจบ เฮ้ยโอ้โห จะตาย ulti ไปเฮ้ยมันติดมันติดมันติดเฮ้ยปิดได้ปิดได้มันติดมันติด สวย เฮ้ยเอามังกรต่อเลยเงี้ย ฮายามันโลกฮายามันโลกเฮ้ยได้มังกรต่อ ตีมังกรแป๊บนึง เฮ้ยเรียวมะ แผ่นนี้นี่ต้องบอกว่าโคตรแรงเลยนะต้องเอาไปเล่นป่านะดูดิแรงเกินมันจิ้มหน้าทีเดียวแบบ carry ครึ่งหลอดอะเอาถ้าเอาตามตรงนะ carry มีครึ่งหลอดถ้าเกิดจิ้มแล้ว passive อะ เดี๋ยวเราต้องไปช่วยเพื่อนก่อนนะ ulti ไปฮะจังหวะนี้ฮะ เข้าหลังเล็ง mage เล็ง mage ฟอร์เรนก็ได้จังหวะนี้มาใครก็ได้หมดอะ ติดตายปะ คิวหนึ่งสวยฮะ โอ้ อย่างเฟี้ยวอะ ได้อยู่เดี๋ยวคลิปล่างแล้วปล่อยมังกรเลนล่างนะฮะ อ้าวเรียวมาแบบนี้ก็เสร็จพี่สิครับมานี่เลยมาให้จับซะดีๆทำไมเหรอฮะมีทอยก็ไม่รอดนะน้องมีทอยก็ไม่รอดนะน้องพี่บอกให้ เอาว่ะตอนนี้เนี่ยมัน late game แบบจัดๆแล้วนะครับ เดี๋ยวฮายาแยกอยู่เลนบนว่ะ อย่างนี้ผมต้องฆ่ามันได้นะ โอ้โห อย่างแรงอ่ะ ฮายาไม่ได้ทำอะไรเลยอะแป๊บเดียวตายอะฮะ คิดเอาความโกงมันขนาดไหนคีร่าถ้ามันมีของนำอะ อ่ะอ้าว แล้ว carry เราอ้าวแล้ว carry เราตาย อ้าวนี่ก็จบสิครับ แบบนี้เนี่ยก็เล่นลำบากแล้วนะ เพราะว่า carry เราตายนะต้องดัน creep กันก่อนนะ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะแพ้เรียวมะในเรื่องระยะด้วยนะครับ ผมโดนมันแทงแล้วก็น่าจะทำอะไรได้ไม่ค่อยมากนะฮะ เพราะว่ามัน late game แล้วนะฮะ ผมว่าน่าต้องรอคองอีกตัวหนึ่งถึงจะขึ้นบ้านได้แล้วก็ต้องรอ carry เกิดก่อนนะฮะ ต้องดัน creep ไปก่อน เดี๋ยวเอาเดี๋ยวป้อมล่างก่อนนะ skill 2คีร่าสามารถตีป้อมได้นะเนี่ยเห็นปะ ตีได้ค่อนข้างที่จะ ดีเลยนะ เดี๋ยวผมหาจังหวะเล่นก่อนนะ ต้องหาตัว mage เขาอยู่ข้างหลังอะ เดี๋ยวพุ่งเข้าไปเอา mage ไหม ปุ๊บจุบ เอ้ยโอ้โหสวยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคนะอุ้ยอุ้ยเกือบตายอุ้ยยังรอดอยู่นะโดดมาอุ้ยยังโลกอะยังโลกอะช็อตนี้เดี๋ยวป้อมก่อนโอเคสวยเรียวมา ไม่ปุ๊บศพเอ้าแทง creep เอ้าเรียบร้อยใครก็เกินนะกดแข็งอะปุ๊บจึ๊บเป็นไงเราน้องอีจึ๊บ อ่ะ โอเคนะครับผมก็น่าจะจบเกมกันแล้วนะครับผมถ้าไม่จบก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วตายกันตั้ง5ตัวนะ แบบนี้นี่ก็อาจจะถ้าเกิดไม่มีเราในช่วงจบเกมก็ไม่เป็นไรนะแต่เราอย่างน้อยเราก็ได้แบกทีมอยู่นะฮะโอเคฮะ แล้วก็มาดู damage ที่เราทำนะครับผมว่าผมจะทำได้เท่าไหร่กันนะครับเองนะครับผมว่าน่าจะแบบให้ดาวน่าจะประมาณ160,000ใช่น่าจะประมาณไม่เกิน160,000อะน่าจะประมาณนั้นแหละ140,000 160,000อะ damage เวทนะ ต้องไปดูกันก่อนนะไม่รู้นะ คีร่าได้ MVP ไปนะ damage 35% ถือว่าเยอะนะฮะเป็นเวทนะฮะถือว่าเป็น mage ที่ทำ damage เยอะนะ ก็ โอ้โห160,000โอ้โหเกือบ170,000นะฮะ ถือว่าแรงอยู่นะครับผม